ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ วันนี้ช่างอ้อน อยู่บ้านนะครับ วันนี้ช่างอ้อนจะไปตัดผมโดยจะขึ้นรถ bigbike นี่ครับเนี่ย ช่างอ้อนจะขึ้น bigbike เนี่ย ไปตัดผม นะครับเนี่ย รถ bigbike เนี่ยของช่างอ้อนนะครับ จะไปตัดผม ให้มะพร้าว ครับ ไปตัดผมให้มะพร้าวดูเครื่องมือตาอ้อนครับ ดูนะครับเครื่องมือโหดร้ายทารุณจริงๆหนึ่ง มีด สองเลื่อย สามขวานจะไปตัดผมให้มะพร้าว เตรียมตัวแล้ว เอา bigbike ไป ว่าแล้วก็เดินทางครับ เดินทางไป จะตัดมะพร้าว ครับเดินทางไปแล้วครับนะ ทางอ้อนเดินทางไปแล้ว เดินมาเนี่ย เดินดูต้นมงต้นไม้มา ออกจากบ้านทั้งอ้อนไปมีต้นมะม่วงด้วย <coughs> ก็เดินมา เดินมา มีป่ามีดง มีต้นมะละกอ มีหัวขามีไฟฟ้า เออจะเข้ามา มาตัดมะพร้าว ครับ เขาให้มาตัดมะพร้าว ออกจากบ้านครับมาบ้านหลังนี้แหละครับนะ
เอ้ย เขาตัดแล้วนน ไอ้หมาตัดแล้วไปดูเอาไปแบ่งเอา ไอ้อ้อน
พอดีเลย
อ้อนมา เขาตัดแล้วดูเอาเลย นี่จะแบ่งให้อ้อนอีกวันไปกินมั่งเล็บ
เดี๋ยวเราก็ แล้วเราก็มาดู เราก็ทำท่าเดินมาทำคอนเทนต์เฉย ครับ
น่าเดินไปดูเดินไปดู
แล้วก็เดินเข้ามา เดินเข้ามา แล้วผมก็เดินมา แล้วก็มาดูมะม่วง มะม่วงออกดอก ครับ แล้วก็มาดูวิธีตัดมะพร้าวครับเนี่ย
ตัดแล้วเดี๋ยวจะล้อ
เอา
ล้อให้กิน
เลื่อยนี่ตัดออก
เอายาก
ครับ
ถ้าเอาแต่ทั้ง เหลือเข็ดไปนี่ทั้ง
ครับ นี่ครับช่างออนมาทำคอนเทนต์เฉยๆ ครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปถักทีหลังมาจะทำท่าตัดได้เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวทำท่าเลื่อยเฉยเดี๋ยวถอยก่อน ครับ เพราะว่า ช่างอ้อนจะทำท่าตัดมะพร้าวตัดผมให้มะพร้าว
เอา เราดู
ครับนี่
เอาให้ขาดนะเอาขาเลยก็ได้
อืม
เอาขาเลยก็ได้อ่ะ ใหญ่ขาเลยก็ได้
ครับ ทำท่าเลื่อยเฉยๆครับ
เอาให้ขาเลยก็ได้
ทำท่าคอนเทนต์กับหมาตัวนึงพอแล้วเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ตัดเสร็จแล้ว
นี่เราเยอะๆมันติดตรงนั้น
เออ ทีนี้ก็ดูวิธีทำ
เราเยอะ
ตัดมะพร้าวเสร็จ
เราไหวเยอะ
แล้วก็ได้ดอกมะพร้าวครับนี่ ครับ นี่ครับ ช่างออน ตัดให้ดู
ใช่ใช่
ครับ
หลังจากตัดแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้บอกเขา
ครับหลังจากตัด
คนที่เขาไม่เคยเห็น
หลังจากตัดเสร็จจะออกมาแบบนี้เพราะว่าอันนี้
แกนยอดสีชมพู
อันนี้คือยอดสีชมพูเอาหาที่
อร่อยมากเลยกินได้เลยจ้ะฮะ
ครับเอาไปแกงไปผัดใส่หมู
อืมอืม กินได้เลยเนี่ยอร่อย
ครับ นี่ครับ ทำท่าชิมดูสักหน่อยเนาะ
อืมกินได้เลยเนี่ยนี่อันตรงนี้อ่อนนี่อันนี้นี่
เอาเอานิดเดียวพอเอาแค่นี้แหละทีนี้ดูนะครับนี่
อืม
เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดู
อร่อยมาก
ครับ งอมโอ้อร่อยจริงๆครับ
หวาน
อืม อืม ขอแล้วอันนี้จะไปแล้ว
นี่นี่อีกเอาให้
เอาชิ้นเดียว
อืมเอาอีกเลยเอาไปเลย
อืม เอาแค่นี้พอ
อุ้ยเอาอีก
อืม พอแล้ว
มันเยอะยังเหลือครึ่งหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปแบ่งให้เผื่อเขาผัดยายแอม
เขาไม่เอาแล้ว ไม่เอามาถ่ายคอนเทนต์
ฮะ
ทำท่ามาถ่ายคอนเทนต์ อ้าวนี่กำลังถ่ายอยู่ ครับ เนี่ยทำพลาดหน่อย คนเป็นเจ้าของมะพร้าวเนี่ยชื่ออะไร
จิต <laughs> สมจิต
อืมสมจิตเป็นภรรยาของคุณ ร้อยเอกอะไรนะ
เหล็กชน
เหล็กชนเหล็กพิมาย
อร่อยมาก
ครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
ยัดไปยัดไป
อืมอืมพอแล้ว
มันอ่อน
อืม
มันอ่อน
อืม
สมจิตนามสกุลอะไรจงจองหอ
อืมอร่อยมากเลยค่ะเนี่ยอร่อย
ครับนี่ครับหมาพันธุ์นี้ก็แพงด้วยดู ตัวใหญ่ด้วยไซบีเรียตัวใหญ่มาก
ไซบีเรีย
ครับขอช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยผมจะถ่ายดูสวนครับ อืม มีแมว แมวตาสีเพชร แมวตาเพชรชื่อผสมกับอะไรนะใส่อะไรแมวขาวอ่ะ อืม อืม ครับ ครับ แล้วก็มีกล้วยด้วยเห็นไหมครับ กล้วยออกผลดี ครับ ผมก็จะกลับแล้ว เนี่ย ผมมาตัดมะพร้าวก็ตัดเสร็จแล้วก็ใส่รถใส่ไป ครับ ไม่แบ่งละผมเอาแล้วครับ ได้แล้วครับ ผมไปแล้วครับผมมาถ่ายคอนเทนต์ครับ ให้แล้วเขาให้แล้ว แล้วมาถ่ายกระถางบัวครับนะ นี่เน็บ เอาแล้ว เต็มกระเป๋าแล้ว ครับแล้วก็เดินทางกลับ ครับ ครับ เท่านี้ครับนี่แหละครับผม ชีวิตของผม ผมก็ไปทั่วแล้วครับนี่ ผมก็เดินมา ผ่านคอกงัวมา เดินตามทางมาโดยใช้อุปกรณ์ตัดตัดผมให้มะพร้าวครับ เดินมา แล้วก็เดินมา แล้วก็เดินมา เนี่ยกลับมาบ้านช่างอ้อนมีใบอีตู ใบโหระพา ครับ เจอคนแก่อยู่บ้าน นี่ ก็ อันนี้คือทางซอยตอกจัน แล้วก็เดิน เดินกลับบ้านมา ครับ เนี่ยครับ ชีวิตของช่างอ้อน เดินมาก็ มาเห็นรถเก๋งเขาจอดอยู่ ก็เลยหยุดถ่ายรูปแล้วก็อวยกลับบ้าน ครับ ครับ <laughs> กูทำของกูเรื่อยไป ครับ แล้วก็กลับมาครับ วางเครื่องมือแล้วเสร็จแล้วครับ แล้วก็เดินมาร้านตัดผม เดินมา ร้านตัดผมนี่ก็เป็นร้านตัดผมที่ ช่างเติ้ลกำลังตัดอยู่ครับตัดรองทรงเนาะช่างเติ้ลเนาะ ครับนี่หวัดดีปีใหม่ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับคนที่มาอุดหนุนช่างเติ้ลครับ สวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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 ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม